รอยยิ้มของทุกๆคนจริงๆ เข้มหัสวีร์ มุกดา ยังโพแซว เห็นโมเมนต์ของคู่นี้แฟนๆก็ยิ้มออกหลังจากอดเป็นห่วงนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ไม่ได้ ที่เจ้าตัวต้องสูญเสียคนในครอบครัว แต่ทว่าล่าสุดแฟนๆได้เฮและยิ้มตามกันอีกครั้งกับโมเมนต์สุดน่ารักของทั้งคู่ เข้มหัสวีร์ มุกดานรินทร์รักษ์ล่าสุดบนโพสต์อินสตาแกรมของพระเอกหนุ่มอารมณ์ดี เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล เจ้าตัวก็ได้เสิร์ฟเซตภาพสุดหล่อ เท่พร้อมกับใส่แคปชั่นชวนถามชวนคอมเมนต์ไปอีกว่า นี่แหละผม หลังจากเจ้าตัวได้แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปก็ทำเอาแฟนๆแห่แซวกันยกใหญ่ รวมถึงผู้จัดคุณหนิงปณิตาก็ยังเข้ามาคอมเมนต์เช่นกันอีกว่า หืม แล้วใคร หนุ่มหล่ออารมณ์ดีเข้มหัสวีร์ก็มาตอบกลับทันทีว่า ผมไงครับ จากโพสต์ดังกล่าวก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์เช่นกัน เจ้าตัวก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหนุ่มเข้มหัสวีร์ว่า ไม่ใช่เข้มแล้วจะเป็นใคร นี้ไม่รอช้าหนุ่มเข้มก็มาตอบกลับมุกดาทันทีว่า พูดได้ไหมครับ ทาง เอฟ ซี แฟนคลับค่ะต่างเข้ามาแห่แซวว่า พูดเลยลูกๆ แม่ๆ รอเลี้ยงหลาน และบางคนก็บอกพูดไปเลยค่ะ น้องมุกรอฟังอยู่หนุ่มออดี้เทากับสาวออดี้ขาว เรียกได้ว่าค่ะหลากหลายคอมเมนต์กันเลยล่ะค่ะแห่แซวคู่นี้ กับความน่ารักของคู่นี้ เรียกได้ว่าหัสวีร์นายคือรอยยิ้มของทุกๆคนจริงๆ รวมถึงนางเอกสาวคนนี้ด้วย มุกดานรินทร์รักษ์ น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ คู่นี้ เข้มมุก